ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ใส่เกลือนิดๆก่อน ใส่ผักแล้ว ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ใส่เกลือนิดๆก่อน ใส่ผักแล้วผงชูเพราะว่าหวานแล้วหวานน้ำพริกแล้ว นัวนัวนัวแล้วค่ะ หวานน้ำเห็ดค่ะ เป็นแกงเห็ดปวกกับครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณที่ จะได้อยู่ถ้วยน้อยๆ นี่นะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะเลย แกงเห็ดบ้านๆชิมรสก่อนนะคะ นี่ก็ล้างมาน้ำที่3แล้ว แกงเห็ดปวกด้วยกันนะคะ มากๆนะคะ ลองชิมน้ำดูก่อน มากๆนะคะ ลองชิมน้ำดูก่อน จะได้อยู่ถ้วยน้อยๆ นี่นะคะปวก เห็ดปวกอย่างละนิดละหน่อยแล้วก็มาใส่บวบ ใส่ใบชะพูใส่ใบแมงลักค่ะ ไม่ได้ ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะผงชูเพราะว่าหวานแล้วหวานน้ำพริกแล้ว นัวนัวนัวแล้วค่ะก็ใส่ไปเลยจะได้มีวิตามินนะคะ นี่แหละไม่มีแบบที่ตายตัว เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไปใส่ ใบส้มติ้วนะคะไม่มีแล้วก็เอาสูตรนี้ ใส่เกลือนิดๆ ใส่บวบด้วยนะคะ มีผักอะไรที่เหลือมากๆนะคะ ลองชิมน้ำดูก่อน น้ำปลาร้านิดๆก่อน ดูว่าจะเป็นยังไง นี่แหละค่ะ ไม่พิถีพิถันอะไรผงชู เพราะว่าหวานแล้ว หวานน้ำพริกแล้ว นัวนัวนัวแล้วค่ะ เห็ดปวกออกอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาแกงเห็ดปวกนะคะ ล้างเห็ดปวกค่ะ ปวก เห็ดปวกอย่างละนิดละหน่อย แล้วก็มาใส่บวบ ใส่ใบชะพู ใส่ใบแมงลักค่ะ ไม่ได้ใส่ใบส้มติ้วนะคะ ไม่มี แล้วก็เอาสูตรนี้หวานน้ำเห็ดค่ะ เป็นแกงเห็ดปวกกับครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณที่เห็ดปวกออกอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาแกงเห็ดปวกนะคะ ล้างเห็ดปวกค่ะ ใส่เกลือนิดๆก่อน ใส่ผักแล้ว เห็ดปวกออกอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาแกงเห็ดปวกนะคะ ล้างเห็ดปวกค่ะ หวานน้ำเห็ดค่ะ เป็นแกงเห็ดปวกกับครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณที่ก็หอมหอมใบชะพูค่ะ ชิม อร่อยเลย วันนี้ไม่ได้ใส่ผงนัวนะคะ จะได้อยู่ถ้วยน้อยๆ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานค่ะ นี่แหละแกงเห็ด นี่ก็ล้างมาน้ำที่สามแล้ว แกงเห็ดปวกด้วยกันนะคะ ผงชู เพราะว่าหวานแล้ว หวานน้ำพริกแล้ว นัวนัวนัวแล้วค่ะ นี่ก็ล้างมาน้ำที่สามแล้ว แกงเห็ดปวกด้วยกันนะคะ น้ำบวบน้ำเห็ดออกนะคะ ชิมดู ว่าจะไม่ใส่ก็ใส่ไปเลย จะได้มีวิตามินนะคะ นี่แหละไม่มีแบบที่ตายตัว เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไป นี่ก็ล้างมาน้ำที่สามแล้ว แกงเห็ดปวกด้วยกันนะคะ น้ำปลาร้านิดๆก่อนดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ไม่พิถีพิถันอะไร จะได้อยู่ถ้วยน้อยๆ นี่นะคะ ใส่ ใบส้มติ้วนะคะไม่มีแล้วก็เอาสูตรนี้ น้ำปลาร้านิดๆก่อนดูว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ ไม่พิถีพิถันอะไร ล้างเสร็จแล้วก็จะได้ ถ้วยน้อยๆอันนี้ก็จะเป็นผักนะคะใส่เกลือนิดๆก่อน ใส่ผักแล้วจะได้อยู่ถ้วยน้อยๆ นี่นะคะ เลย แกงเห็ดบ้านๆชิมรสก่อนนะคะ เตรียมผักที่จะแกง ผักก็จะมีผัก ใบแมงลัก ใบชะพูค่ะชอบใส่ใบชะพูปวก เห็ดปวกอย่างละนิดละหน่อยแล้วก็มาใส่บวบ ใส่ใบชะพูใส่ใบแมงลักค่ะ ไม่ได้ เห็ดปวก หวานน้ำเห็ดค่ะ เป็นแกงเห็ดปวกกับครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณที่ใส่เกลือนิดๆก่อน ใส่ผักแล้ว อันนี้ก็จะเป็นผัก แกงนะคะ ใส่รับชมคลิปทุกวันค่ะขอบคุณค่ะปวก เห็ดปวกอย่างละนิดละหน่อยแล้วก็มาใส่บวบ ใส่ใบชะพูใส่ใบแมงลักค่ะ ไม่ได้ เห็ดปวก ใส่ ใบส้มติ้วนะคะไม่มีแล้วก็เอาสูตรนี้ก็ใส่ไปเลยจะได้มีวิตามินนะคะ นี่แหละไม่มีแบบที่ตายตัว เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไป ใส่เกลือนิดๆใส่บวบด้วยนะคะ มีผักอะไรที่เหลือปะ เสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถ้วยพร้อมรับประทานค่ะนี่แหละแกงเห็ดมากๆนะคะ ลองชิมน้ำดูก่อน หวานน้ำเห็ดค่ะ กินแกงเห็ดปวกกับครูวรรณไทยนะคะ ขอบคุณที่ เห็ดปวกออกอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาแกงเห็ดปวกนะคะ ล้างเห็ดปวกค่ะ ใส่เกลือนิดๆก่อน ใส่ผักแล้ว เห็ดปวกออกอีกแล้วค่ะ วันนี้จะมาแกงเห็ดปวกนะคะ ล้างเห็ดปวกค่ะ น้ำปลาร้านิดๆก่อน ดูว่าจะเป็นยังไง นี่แหละค่ะ ไม่พิถีพิถันอะไร มีอยู่ดอกเดียวที่โตที่ใหญ่นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นลูกๆของเห็ดปวก